บรรยากาศยามเที่ยงที่ P&N Koi นะครับ สามารถพบปะกับน้องโชว่านะครับ ในยามบ่าย เฮียโชสายดูปลานะครับ อันนี้ก็ไปเก็บใบไม้นะครับ อันนี้อายาวากาบะนะครับว่ายคู่กับตันโจกุจกุนี่เจ้าโชว่ายักษ์นะครับ เห็นว่าค่อนข้างหนามากตันโจกิรินนะครับอันนี้คินมัจิบะนะครับ สีทองนี่เจ้าข้างล่างโชว่านะครับ หน้าโหดหน่อยนี่ตันโจคุจกุตัวใหญ่นะครับ ส่วนเจ้านี้ตันโจโชว่านะครับ ในบ่อที่เห็นใบไม้ครับในบ่อเรานะครับ ต้นไม้เยอะมากนี่คือด้านบน นะครับ จะเห็นว่านี่ บ่อตรงที่บ่ออยู่นะครับไม่มีหลังคานะครับ ใบไม้ก็ ร่วงหล่นกันทั้งวันนะครับ ให้ดูอีกมุมหนึ่งครับนี่ บ่อเราไม่มีหลังคานะครับ ฝน หรือใบไม้ก็หล่นลงมาเต็มๆนะครับ นั้นการดูแลเราก็จะ พิถีพิถันมากนะครับหรือเป็น special มาก นะครับ ต่อไปเดี๋ยวจะเป็นช่วง เฮียโชผสมอาหารปลาให้กับเด็กๆกินนะครับ ฝากติดตามชมด้วยนะครับ อันนี้ผู้ช่วยเฮียโชนะครับ น้องจ้ำม่ำนะครับ ชื่อน้องจ้ำม่ำนะครับ มาช่วยกัน นะครับ